เผื่อบางคนอยากได้จุดมุ่งหมายที่สูงๆ เช่นการเป็นหมอหรือการเป็นนักบินค่ะ
จุดหมายสูงสุดของผมก็คือการทำอาชีพนะครับ
หนูยังไม่มีจุดมุ่งหมายที่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร แต่ว่าหนูกะไว้ว่าหนูจะเป็นพื้นฐานก่อนเผื่อหนูโตไปหนูอยากเป็นสัตวแพทย์ หนูอาจจะเอาพื้นฐานเหล่านี้ไปเป็นแบบความรู้โตไปได้ค่ะ
ค่ะเด็กๆสำหรับอุปกรณ์การตัดเย็บนะคะ มันจะมีอยู่หลายอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของเข็มนะคะ เข็มเราจะเรียกว่าเข็มสอยหรือเข็มมือนะคะ อย่างที่สองก็คือผ้า
คือเราพูดในความหมายแบบกระแสหลักเลยคือในระบบการศึกษาเนี่ยที่ที่เราเคยเรียนด้วยกันมาหรือ ในตั้งแต่ระดับประถมมัธยมจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมักจะพูดถึงแบบกระแสหลักเลยว่าเป้าหมายของการศึกษาหรือวัตถุประสงค์ทางการศึกษาเนี่ยมีสามมีสามประการเนาะนะครับที่จำง่ายๆก็คือว่ามีด้านที่เป็นด้าน knowledge นะครับด้าน knowledge คือด้านของความรู้นะครับอันที่สองคือเรื่อง affective ก็คือเรื่องของ จิตใจหรืออารมณ์ความรู้สึกนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่อง psychomotor ก็คือเรื่องของ ทักษะหรือกระบวนการนะครับ เวลานักศึกษาศึกษาศาสตร์หรือนักศึกษาครูเนี่ยเรียนวิชาประเด็นพวกนี้เนี่ยเขาจะจำง่ายๆเช่นการจำว่าที่เรียกว่า head heart hand นะครับ head ก็คือเรื่องของความรู้ heart คือจิตใจก็คือเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะครับส่วน hand ก็คือเรื่องของทักษะกระบวนการการลงมือปฏิบัติ ถ้าเราจัดวางแนวคิดเหล่านี้จากเรื่องของ head heart hand หรือเรื่องของความรู้เรื่องจิตใจและเรื่องทักษะกระบวนการเข้ามาสู่เรื่องของ Bloom Taxonomy นะครับหรือภาษาไทยไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะของเบนจามินบลูมนะซึ่งเป็นนักคิดทฤษฎีในแนวเรื่องของการรู้คิดเนี่ยนะครับก็มันจะจัดวางได้เป็นระดับเบื้องต้นคือระดับล่างสุดก็คือระดับความความ ความรู้ความจำเนาะนะครับสูงขึ้นมาคือเรื่องของความเข้าใจ นะครับสูงขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการนำไปใช้นะครับแล้วก็สูงขึ้นไปก็เป็นการวิเคราะห์แล้วก็การสังเคราะห์และสูงสุดคือการประเมินค่าระบบการศึกษาเนี่ยควรจะตอบโจทย์ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งในเรื่องของทักษะการคิดสร้างสรรค์หรือทักษะการสร้างนวัตกรรมต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า ตอนนี้นะครับเมื่อเราเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของของระบบของการจัดหลักสูตรหรือการจัดเรื่องของการเรียนการสอนหรือการจัดข้อสอบในประเทศไทยตอนนี้นะครับถ้าเราเทียบจากเรื่องของ Bloom Taxonomy ซึ่งในเรื่องความรู้ความจำ ความเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าถ้าเราลองเทียบกันดูเนาะนะครับเราจะเห็นว่าข้อสอบในระดับโรงเรียนเนี่ยที่คุณครูออกข้อสอบเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยมันมักจะอยู่ระดับของความรู้ความจำและความเข้าใจ เป็นหลักซึ่งเป็นระดับเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็แสดงว่า ในระบบโรงเรียนส่วนใหญ่ที่ครูใช้ในการออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบกลางภาคหรือข้อสอบปลายภาคเนี่ยนะครับมันยังน่าจะไปไม่ถึงระดับของขั้นการประเมินค่าในความหมายที่บลูมกำหนดไว้นะครับสิ่งนี้เองคือเป็นสิ่งที่มันมีความน่าสนใจคือเรากำลังสอนนักศึกษาครูหรือสอนให้ครูในระบบการศึกษาเนี่ยทราบว่า จุดประสงค์ของการศึกษาหรือเป้าหมายการศึกษานั้นมีสามแบบคือความรู้ความจำนะครับซึ่งเรื่องของความรู้เนาะเรื่องของ affective เรื่องจิตใจและเรื่องทักษะกระบวนการเนี่ยสามองค์ประกอบแต่ว่าเวลาข้อสอบจริงๆเนี่ยยังเป็นเน้นข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบเอกสารข้อสอบที่เป็นข้อสอบเชิงเนื้อหานะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญคือที่ต้องการให้เกิดเรื่องของ ความคิดความรู้สึกหรือความเห็นอกเห็นใจนะครับหรือเรื่องของทักษะกระบวนการที่ สังคมของเราต้องการเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น Bloom Taxonomy เนี่ยในขั้นสุดท้ายหรือแม้แต่ในขั้นสูงๆเช่นขั้นวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าเนี่ย ประเด็นคำถามที่ตามมาคือข้อสอบที่เป็นข้อสอบ choice แบบแบบปรนัยหรือข้อสอบที่เป็น ไม่ใช่ให้นักศึกษาหรือนักเรียนได้คิดมากเช่นการข้อสอบแบบกากบาทนะครับหรือสอบปรนัยแบบมีตัวเลือกหนึ่ง สองข้อหรือถูกผิดอย่างเงี้ยนะครับมันส่งผลอย่างไรต่อความย้อนแย้งในเชิงวิธีคิดในการพูดถึงเป้าหมายทางการศึกษาในสังคมไทย
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนภัสคำบุญสูงจากห้อง English Program นะคะ กิจกรรมที่ได้ไปทำคือ Science Lab ค่ะ ใน Science Lab ก็จะมีกิจกรรมเยอะๆให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีความตื่นเต้นที่แตกต่างกันไป ส่วนที่หนูตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นการส่องเซลล์ค่ะ เพราะว่าปกติได้เห็นเซลล์แค่จากในรูปแล้วก็ไม่ได้มาเห็นจริงๆ แล้วพอมาส่องดูเซลล์จริงๆ มันก็เลยแบบตื่นเต้นมากขึ้น
จะมากล่าวถึงโครงการที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจัดขึ้นนะคะสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองและสามนะคะ ชื่อว่าโครงการ Worldwide Science Lab นะคะซึ่ง จัดขึ้นเนี่ยค่ะเพื่อเป็นวัตถุประสงค์ในการที่จะทำให้เด็กๆนะคะเกิดทักษะความรู้นะคะหรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะที่มีความสำคัญในระดับชั้นนักเรียน มัธยมมสองและมัธยมศึกษามสองและมสามนะคะการทำกิจกรรมนี้นะคะทำให้เรา รู้ว่านะคะการที่จุดประสงค์ในการทำกิจกรรมนะคะก็คล้ายๆกับจุดประสงค์ของการเรียนนะคะก็จริงๆแล้วก็คือกว้างๆก็จะมีต้องล้อตามสามด้านหลักๆนะคะด้านแรกก็คือด้านพุทธพิสัยหรือว่า cognitive domain นะคะนักเรียนมีความรู้ความจำค่ะเพราะว่านักเรียนเนี่ยมีการฟังบรรยายจากคุณครูก่อนนะคะในชั้นเรียนนักเรียนมีการที่ฟังจากวิทยากรก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะพอนักเรียนเกิดความเข้าใจเนี่ยนักเรียนเอาไปใช้โดยการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการจริงๆนะคะแล้วนักเรียนก็จะทำการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์สังเคราะห์ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทดลองว่าเมื่อเขาทดลองไปแล้วเนี่ยค่ะนักเรียนเกิด เกิดการเรียนรู้หรือว่ามีการแก้ไขปัญหาอย่างไรถ้าผิดพลาดนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเกิดการที่จะประเมินค่าประเมินประเมินของเราเองได้นะคะสามารถที่จะวินิจฉัยประเมินได้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหรือว่าไปต่อยอดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมผมครูอิมวิทิตสวรรค์สิริผลครับก็เป็น ครูที่ดูแลในเรื่องของโครงการจิตอาสานะครับในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ จริงๆแล้วในเรื่องของจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ เราพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วในเรื่องของการที่พยายามจะปลูกฝังให้นักเรียนนะครับมีความเป็นจิตอาสา การทำให้ผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักเลยนะครับว่าการที่จะทำยังไงก็ได้ที่ทำให้นักเรียนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เขารู้สึกว่า ได้เป็นจิตอาสาหรือการได้ทำให้ผู้อื่นก็คือการต้องลงมือทำ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจากภาพที่พวกเราเห็นเนี่ยก็คือ เด็กๆมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนแหละครับในการที่จะช่วยคิด คอนเซปต์ของการที่จะเป็นจิตอาสาในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยคนที่เขามีหน้าที่ในการที่ดูแลเรื่องความสะอาดอยู่แล้วพวกเราจะลองเข้าไปช่วยยังไงได้บ้างไหมในมิติต่างๆก็เป็นภาพที่ออกมาหลากหลายมากนะครับมีทั้งเก็บขยะ ล้างห้องน้ำ หรือแม้กระทั่ง หลายๆรูปแบบดูแลห้องเรียนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่ตกผลึกจากโครงการนี้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่หลากหลายแล้วก็มาจากนักเรียนจริงๆนะครับ สิ่งที่จะเชื่อมโยงผมจะเชื่อมโยงให้เห็นก็คือว่ากรอบนะครับที่ กิจกรรมนี้มีส่วนนะฮะในการที่เราเห็นทั้งพุทธิพิสัย จิตพิสัยแล้วก็ทักษะพิสัยสามอย่างนี้ทับซ้อนกันอยู่นะครับทับซ้อนในที่นี้หมายถึงว่ามันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมันไม่สามารถที่จะแยกออกได้เป็นเอกเทศแต่เพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นโครงการจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์นี่แหละครับที่ทำให้เห็นทั้งสามส่วนนี้นะครับในการที่มาเบลนนะครับร่วมกันแล้วก็เห็นผลออกมาเป็นในเชิง ประจักษ์ว่าเด็กๆสามารถที่จะ มีส่วนในการที่จะ เป็นผลลัพธ์หนึ่งครับที่ทำให้ตอบโจทย์คำว่าจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์จริงๆจาก ภาพหรือว่าจากกิจกรรมที่พวกเขาได้ไปร่วมและเป็นส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ
ก็ได้ช่วยล้างห้องน้ำก็ได้เป็นจิตอาสาในการที่จะล้างห้องน้ำ ครับก็ได้ทำการบำเพ็ญประโยชน์ครับแล้วก็ ก็ทำให้เรารู้จัก การ ความขยันให้เราได้รู้จักการเป็นจิตอาสารู้จักการช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักการทำงานการเป็นทีมทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
กระบวนการเรียนการสอนที่ในเรื่องของการใช้ชุมชนเป็นฐานหรือกระบวนการเรียนการสอนที่พาเด็กไปทัศนศึกษานอกสถานที่หรือเรียนรู้จากสถานที่จริงเช่นสถานที่ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมวิถีชีวิตหรือพื้นที่ในห้องทดลองหรือที่อยู่นอกโรงเรียนหรือพิพิธภัณฑ์หรืออาคารสถานที่ที่เป็นตึกเก่าต่างๆในตัวเมืองอะไรเงี้ยสมมุตินะครับหรือชุมชนท้องถิ่นเหล่านี้นะครับ ประเด็นสำคัญคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ระบบการศึกษาไทยต้องการสร้างให้เกิดขึ้นอยู่แล้วตั้งแต่เรื่องของระดับหลักสูตรหรือเชิงนโยบาย นะครับ ประเด็นสำคัญที่ตามมาก็คือกลับมาสู่ประเด็นเรื่องของคนที่เป็นคุณครูหรือคนที่เกี่ยวข้องในระบบการศึกษานั่นเองว่า กระบวนการพาไปศึกษาดูงานหรือพาไปดูเรื่องแหล่งรู้ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตเหล่านี้ คุณครูจะ มีกรอบมุมมองเหล่านี้ทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างไร